ในสมัยรัชกาลที่ห้าทรงเคยเสด็จประพาสต้นที่วัดมะปรางเหลืองนี้ด้วยค่ะ ทรงเสด็จขึ้นแพข้างหน้านั่นแหละค่ะทุกคน และในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิงหานี้ จะมีการจัดงานรำลึกถึงการเสด็จประพาสต้นของรัชกาลที่ห้าด้วยนะคะ ทุกคนคะต้องขออภัยด้วยนะคะที่วันนี้เสียง Chaya trip ค่อนข้างที่จะแหบไปนิดนึง เพราะว่าโดนหวัดกินค่ะ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้หน้าฝน